เถามันออกมาเต็มเลยครับแต่ว่ามันขาดไปแล้วเนาะคนโบราณนี่เปิ้นจะใช้ในการซักยันต์นะครับเนาะมันน่าจะมีอย่างบันเทิงเจ้ากับการเล่าเรื่องผีเนาะแล้วคนที่พูดนะครับคนที่ต้องอาถรรพ์อ่ะจะหลับอย่างเดียวครับทีนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รับชมช่อง Me ซะป๊ะอยู่นะครับผมนี่คงเป็นรายการชีวิตเรียบง่าย อี พี ที่สิบสองแล้วนะครับเพราะว่า อย่างที่เห็นครับเราไปไหนไม่ได้เลยฝนตกมาตลอดเลยนะครับเมื่อกี้แดดออกมาอย่างดีเลยนะครับผมเตรียมจอบเตรียมมุ้งกีเพื่อจะไปขนดินมาใส่ตรงพื้น ปรากฏว่าฝนตกมาครับผม เรียบร้อยไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับหมวกผม ซึ่งมันอ่ากลัวมันจะเหม็นเหงื่อเหม็นอับเนาะผมก็เอาไปตากแดดไว้นะครับ ปรากฏว่าเก็บไม่ทันครับตอนนี้เปียกเลยครับไม่ต้องกลัวเหม็นอับหรอกครับตอนนี้ใส่ไม่ได้เลยนะครับเปียกหมดแล้วเนาะ ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอดูถ้าฝนหยุดเนี่ยผมจะนำว่านสบู่เลือดนะครับผมหัวใหญ่ขนาดนี้ครับผม ผมจะเอามาปลูกไว้เนาะไปใช้งานนะครับซึ่งความจริงแล้วมันก็มีคุณในทางยานะครับเป็นสรรพคุณทางสมุนไพรเหมือนกันแต่ว่า โดยส่วนตัวผมเองส่วนใหญ่ผมจะใช้เกี่ยวกับความเชื่อนะครับเนาะ ใช้ไปปลูกอ่า เอาปลูกไว้เพื่อเราจะเก็บผลผลิตมาเนี่ยเอามาทำเป็นน้ำมันว่านหุงน้ำมันว่านในการสักยันต์อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าช่วงเนี้ยผมไม่ได้เข้าป่าเนาะสองคลิปแล้วรวมกับคลิปนี้น่าจะสองคลิปแล้วนะครับที่ไม่ได้เข้าป่าก็ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่รู้จะทำยังไงจริงๆเพราะว่า ได้ข่าวว่ากรมอุตุบอกว่าฝนมันจะตกไปอีก ถึงอีก สองสาม วันเลยนะครับผม ประมาณนั้นนะครับประมาณอีกสามวันนะครับ ก็คงจะต้องวนเวียนอยู่กับกระท่อม ในป่าหลังบ้านของเราไปก่อนนะครับผมแต่ถ้าเราจะไปหาอาหารต่างๆมันต้องเข้าป่าลึกๆไปเลยเนาะ ไปก็อันตรายครับวันนี้มันมีลมด้วยนะครับคุณผู้ชม เมื่อกี้ลมกันโชกมานิดหน่อยนะครับแต่กระท่อมของเราไม่เปียกเลยครับ สุดยอดแล้วหมวกผมเนี่ยมันแห้งๆอยู่แต่ผมกลัวมันจะเหม็นเหงื่อไงผมก็เลยเอาไปตากแดดใช่ไหม แล้วทีเนี้ย ฝนมันตกมาผมก็ลืมครับเก็บไม่ทันเปียกหมดเลยใส่ไม่ได้เลยทีนี้ ยังไงคงจะต้องเอาไปย่างไฟแล้วครับเนาะเพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้มันอาจจะเหม็นอับได้นะครับ คุณผู้ชมครับผมอันนี้เป็น หัวของว่านสบู่เลือดเถานะครับผม ผมได้มานานแล้วแล้วทีนี้ไม่ได้ปลูกจนมันออกงอกเต็มนี่เลยครับพอดึงขึ้นมาอ่าเครือมันปุดเลยเนาะ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปปลูกนะครับผม ถ้าใครรู้สรรพคุณมันก็ไปดูในคลิปของปีที่แล้วครับผมน่าจะลงเคยลงไว้อยู่นะครับ เราสามารถขยายพันธุ์สบู่เลือดเถาเนี่ยด้วยการเอาหัวมันเนี่ยครับ มาปลูกต่อเนาะพอปลูกเรียบร้อยแล้วมันจะงอกออกมานะครับอันนี้ผมเอาใส่กระสอบไว้ครับแล้วก็ไม่ได้ปลูกเนาะ ทีนี้มัน <laughs> มันขึ้นมันงอกออกมาเต็มเลยครับยาวขนาดเลยนี่คุณผู้ชมเถามันออกมาเต็มเลยครับแต่ว่ามันขาดไปแล้วเนาะเพราะว่าผมดึงออกมามันขาดเนาะ อ่าสาเหตุ ที่เปิ้นฮ้องว่าสบู่เลือดนะครับตามก้านตามอย่างของมันตามดอกอย่างนะครับมันจะมีสีเหมือนเลือดครับ แล้วเราหักแล้วก็เอามาจิ้มนะครับ นะครับก็ มันจะเป็นสีเหมือนเลือดครับ คนโบราณนี่เปิ้นจะใช้ในการซักยันต์นะครับเนาะ นะครับเปิ้นฮ้องซักว่านซักว่านนะครับ นะครับในก้านใบมันหันก็มันจะมีสีแดงๆเป็นยางเหมือนเลือดนะครับเพิ่นก็เลยฮ้องว่าสบู่เลือดครับเนาะ ใช้ทางอ่าในความเชื่อใช้ทางด้านคงกระพันชาตรีนะครับคุณผู้ชม เวลาปลูกนะครับฝังไปแค่ครึ่งหัวปอนะครับคุณผู้ชมเพราะหมาอันมันจะเน่าเนาะ เหมือนเอาวางๆไว้กับปอแล้วครับมันถึงเปลี่ยนง่ายครับต้นน่ะ เอาไว้ครึ่งหัวแล้วก็กบดินกึ่งเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ จนแล้วจนรอดจนตกดึกตกค่ำฝนก็ยังไม่หยุดนะครับตอนนี้ ฝนก็ยังตกอยู่นะครับเนาะ ก็มาหู้จะแย่ใดดีนะครับ อาบน้ำอาบหนองก็เรียบร้อยละ อ่า อยู่ในกระท่อมกลางคืนนะครับ มันน่าจะมีอย่างบันเทิงเจ้ากับการเล่าเรื่องผีเนาะ <laughs> มีหลายคน มีหลายคนนะครับได้คอมเมนต์ไว้ในคลิปก่อนๆนะว่า อ่าอยากให้อาจารย์เล่าเรื่องผีเรื่องอาถรรพ์ป่าหรือว่าเรื่องความเชื่ออย่างโบราณนะครับ อ่าผมอันนี้ผมจะยกมาเล่านี่เป็นเรื่องของ ที่ครูบาอาจารย์ผมหลวงพ่อผาสุกธรรมวัฒน์หรือว่าครูบาคำตันนะครับท่านได้เล่าจากปากของท่านนะครับให้ผมฟังเนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการต้องอาถรรพ์ป่าหรือว่าการตกคืดนะครับ เริ่มเท้าความเนี่ยท่านบอกว่าตอนนั้นท่านเป็นฆราวาสอยู่นะครับตั้งแต่อายุประมาณสิบต้นๆนะครับสิบกว่าๆ อ่าเพราะว่าตอนนั้นนี่สมัยแต่ก่อนเนี่ยนะครับเด็กแค่อายุสิบกว่าๆนี่ก็เริ่มทำงานแล้วเนาะมันจะมีอาชีพหนึ่งในการเข้าป่านะครับเอาเป็นว่าเล่าเป็นภาษา ภาษาภาคกลางดีกว่าเนาะหลวงพ่อครูบาอาจารย์ของผมนะครับคือหลวงพ่อครูบาคำตันเนี่ย อ่าท่านได้เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นท่านเป็นฆราวาสอยู่เนาะ ท่านก็เข้าป่ากับผู้ใหญ่นะครับไปนอนป่าเมื่อก่อนต้องไปนอนทีนึงสองคืนสามคืนบ้างสี่ห้าคืนบ้างแล้วแต่ระยะทางนะครับ ก็ไปเขาเรียกว่าไปเคี่ยวหาดนะครับซึ่งมันเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งเนี่ยเขาจะตัดเอามาเคี่ยวเพื่อให้ได้น้ำยางไปขายให้หมอสมุนไพรแผนโบราณอะไรประมาณนั้นนะครับหลวงพ่อก็ไปด้วยนะครับตอนไปแรกๆยังไม่มีอะไรหรอกครับ พอคืนที่สามหรือคืนที่สี่ตอนเช้านะครับอ่ากำลังจะไปทำงานกันเนี่ยพอฟ้ากำลังจะเริ่มสางครับฟ้ากำลังจะสว่าง ก็เริ่มหุงหาอาหารกันนะครับ และมีเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ซึ่งไปด้วยกันเนี่ย เขาเรียกว่าพูดจาไม่ดีครับ พูดเพ้อเจ้ออะไรในป่านี่เขาห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านไปพูดว่า มันมีมดอะครับมาขนเมล็ดข้าวที่ร่วงอยู่นะครับเนาะ แล้วเขาก็ไปพูดว่า เอ๊ะสงสัยเมื่อคืนมดพวกนี้ไม่ได้แช่ข้าวสารไว้ เลยมาขโมยข้าวของพวกเรา พูดแค่นี้นะครับผม จากฟ้าที่กำลังจะสว่างกำลังจะสางนะครับผม เกิดวิปริตครับผม ฟ้านี่มืดมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ฟ้ามืดมา จน สักพักหนึ่งก็มีลมพายุมาเลยครับผม ฟ้านี่เป็น ฟ้านี่ดำๆแดงๆเลยครับผม แล้วก็เมฆฝนเนี่ย อึมครึมมาแล้วก็ฝนตกใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ลมพายุนี่มา ไม้ต้นไม้กิ่งไม้นี่หักหมดครับ มองดูน้ำในลำธารที่เอาข้าวไปล้างเมื่อกี้นะครับ น้ำนี่แดงเหมือนสีโอวัลตินเลยนะครับ ถ้าเราให้ฟังเนี่ย ไหลแรงเชี่ยวมากครับผม แล้วก็หลวงพ่อก็ไม่รู้ทำไงครับ แล้วคนที่พูดนะครับ คนที่ต้องอาถรรพ์อ่ะ จะหลับอย่างเดียวครับทีนี้ ไม่สนอะไรทั้งนั้นแล้ว จะหลับอย่างเดียว อยากนอนอยากนอนบอกอยากนอนอย่างเดียว แสดงว่าคือเขาจะเอาแล้วล่ะครับ คือว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเขาจะเอาแล้ว ทีนี้ก็อ้ายขนลุก <laughs> แล้วก็ทีนี้นะครับผม หลวงพ่อตอนนั้นแม้ท่านจะเป็นวัยรุ่นอายุแค่สิบกว่า แต่ท่านก็ร่ำเรียนคาถาอาคมมาแล้วนะครับ ท่านก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ท่องอิติปิโสถอยหลังครับผม เสร็จเรียบร้อยก็เอาเลื่อยนะครับ เลื่อยเมื่อก่อนเนี่ยมันยาวนะครับ ประมาณสองวาได้เนาะ เลื่อยเขาเรียกเลื่อยตัดนะครับ หน้ามันจะกว้างประมาณสิบ สิบกว่านิ้วครับ ท่านก็เอามาปุ๊บ เอามาเคาะครับ เอา เอาเหล็กแผ่หรือว่าอุปกรณ์การ การแต่งใบเลื่อยคมเลื่อยเนี่ย เคาะครับ เคาะดังๆ แล้วก็ เอาลูดกับ เลื่อยอะ ฟันเลื่อยครับ เอาลูดกับฟันเลื่อยให้มันมีเสียงดังเคร่งครังเคร่งครัง แล้วก็ท่องคาถาอิติปิโสถอยหลังอะ จนบรรยากาศตรงนั้นมันคลายออกคลายออกคลายออกนะครับ จนสว่างเป็นปกติครับผม สักพักครับมีชาวบ้านนะครับ ซึ่งเดินจากอีกหมู่บ้านหนึ่งมาเนี่ย เดินตามลำห้วยขึ้นมาเลยนะครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หลวงพ่อก็ถามว่า อ้าว พี่ อ่า ท่านบอกว่าตอนนั้นท่านเรียกว่าพี่เพชรนะครับ ถ้าหลวงพ่อเรียกพี่ก็แสดงว่าตอนนี้คนคนนั้นก็น่าจะอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วครับ บอกว่ามาจากบ้านปางเฟืองนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเรียกเป็นลุงเพชรอะไรประมาณนั้นนะครับ เดินขึ้นมาปุ๊บหลวงพ่อก็ถาม เอ้า เดินมาได้ยังไงเนี่ย น้ำไม่มีเหรอข้างล่าง เมื่อกี้น้ำนองเยอะเลย ท่านบอกว่า ข้างล่างไม่มีอะไรครับ ฟ้าสว่าง ไม่มีฝนไม่มีอะไรเลย แล้วก็น้ำในลำห้วยก็แห้งครับ ไม่มีน้ำป่าเมื่อกี้มันหายไปไหนหมดแล้วครับ นั่นแหละครับ เนี่ยคือว่าต้องอาถรรพ์ป่าจริงๆครับ เพราะฉะนั้นคนที่เข้าป่าก็ต้องระมัดระวังนะครับ หลวงพ่อเนี่ยเป็นคนอำเภอชัยปราการเชียงใหม่นะครับ แต่ท่านไปเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดตะเคียนคู่ บ้านบึงชลบุรีนะครับได้ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วซึ่งพอเล่าเรื่องต้องอาถรรพ์ป่าจบเรียบร้อยหลวงพ่อท่านก็ได้เฉลยนะครับว่าป่าที่ท่านเล่าให้ฟังเนี่ย ลำห้วยนั้นอ่ะก็คือหมู่บ้านของ Me ซะป๊ะนี่เองครับตอนนั้นท่านมากับผู้ใหญ่เนาะไปติดตามผู้ใหญ่มาเพื่อเพื่อไปนอนป่าแล้วก็หาวัตถุดิบของป่าต่างๆนะครับ ถ้านับระยะทางจากตอนนี้นะครับผมลำห้วยนั้นก็จะห่างจากหมู่บ้านของ Me ซะป๊ะเข้าไปเนี่ยประมาณห้ากิโลอะไรนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันมีมอไซค์อะไรก็เอาไปใกล้ๆได้แล้วก็เดินอีกนิดหน่อยเนาะแต่ตอนท่านมาตอนนั้นอ่ะประมาณห้าสิบปีครับห้าสี่สี่ห้าสิบปีผ่านมาเนี่ยก็คงจะต้องเดินไปครับโอ้โหถือว่าค่อนข้างน่าสะพรึงนะครับเมื่อก่อนตรงนั้นนี่ป่ามันเป็นป่าดงดิบเลยนะครับเนาะ เนี่ยครับก็เป็นประสบการณ์ที่เล่าให้ฟังนะครับผม อ่าผมกล้าเอามาเล่าก็เพราะว่าผมได้ยินจากปากของหลวงพ่อซึ่งเป็นครูบาอาจารย์เอก ทางด้านพระของผมเลยนะครับก็คือหลวงพ่อพระครูผาสุขธรรมวัฒน์หรือว่าหลวงพ่อครูบาคำตันธีระธรรมโมนะครับอยู่วัดตะเคียนคู่อำเภอบ้านบึงชลบุรีนะครับซึ่งท่านได้มรณภาพไปแล้วประมาณห้าปีนะครับแต่ว่าสรีระสังขารของท่านก็ยังในอยู่ในโลงแก้วนะครับเนาะยังไม่ได้พระราชทานเพลิงนะครับถ้าใครมีโอกาสได้ไปก็สามารถไปกราบได้นะครับผมถ้าไปถึงที่วัดก็ บอกหลวงพี่หรือว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาสว่าติดตามมาจากช่อง Me ซะป๊ะรับรองว่าท่านรู้จักผมเป็นอย่างดีนะครับเพราะปกติถ้าผมไปชลบุรีผมก็จะไปอยู่ที่วัดนั้นแหละครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับและต้องขออภัยคุณผู้ชมอีกครั้งที่เราไม่ได้เข้าป่าเพราะว่า เราไม่สามารถจะเข้าได้มันเสี่ยงเกินไปนะครับฝนตกตลอดเลยตอนนี้ก็ยังตกเยอะมากๆเลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าสมมติฝนมันหยุดดีๆแล้วเนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมเข้าป่าเหมือนเดิมนะครับซึ่งกรมอุตุบอกว่ามันจะตกไปอีกประมาณ สองถึงสาม วันนะครับพายุเข้าเนาะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ